โอ้โห น้องเพิร์ธบอกว่าเจอรถเยอะๆในเสื้อของพี่บัว โอ้แน่นๆเนาะ แน่นๆใช่ไหมรถแน่นๆใช่ไหมลูก โอ้น้องกำลังสงสัยว่า เอ๊ะทำไมรถเยอะจังเลย รถมีหลายสีเลย มีสีเหลือง สีแดง โอ้โห น้องบอกว่าแน่นๆโอ้รถสีเหลืองสวยมาก เห็นไหม อันนี้คือรถพยาบาลนะน้องเพิร์ธ รถพยาบาล พี่เอามือออกก่อนลูก น้องกำลังสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเสื้อของพี่บัวมี โอ้เสื้อของพี่บัวมีรถเต็มเลย นั่นนะ นอนดีๆน้องดูรถก่อน ไหนแม่ดูซิว่ามี รถสีอะไรบ้าง โอ้โห พี่บัวบอกว่าเสื้อของพี่บัวมีรถเต็มเลย มีรถบรรทุกด้วย มีรถพยาบาลด้วย โอ้โห ไหนน้องเพิร์ดมาดูรถซิรถที่เสื้อของพี่บัวเนี่ย รถเนี่ยแน่นๆเนี่ย อ๋อ แน่นๆเนาะ แน่นๆใช่ไหมลูก โอ้โห พี่บัวใส่เสื้อแน่นๆเนี่ย เสื้อมีรถเนี่ย โอ้ มีรถสีดำด้วย อันรถสีเหลือง แบบนี้น่าจะเป็นรถพยาบาลนะคะ อันนี้รถบรรทุก
รถสีดำมาให้รถสีดำมาขอดูหน่อยสิ
เนี่ย ไหนรถสีดำอยู่ไหน โอ้โห พี่บัวบอกว่าอันนี้คือรถสีดำ โอเค
นี่พ่อขอดูยกข้างหลังของลูกนะ
โอ้ อันน้องเพิร์ดดูรถสิ เน้นๆอยู่ไหน